เรียบร้อยเต็มเลยเนี่ย มันจะโตกว่านี้อีกไหม มื้อนี้ผมกับพี่พานมาอ้อยหนูไว้เนาะสองคนมาสองคนแต่ก็บ่ได้ถ่ายหรอกแต่ว่ามื้อนี้ ผมสิให้มาเบิ่งตอนยิงเลย กองแรกเลยมื้อนี้ นี่ไม้กองแรกเข้าอยู่นี่ เห็นหนูไว้แล้วครับตบบักใหญ่ปะ แต่ว่ามื้อนี้ พี่พานกับพี่พา เข้ามาเอาผึ้งนำเนาะผึ้งเห็นผึ้งไว้สองหั่งมื้อนี้ ยิงหนูพร้อมไปเอาผึ้งพร้อมปะ ผมไงพี่น้องอยู่นี่ไปเสวะ โอ้ เห็นเลยเด้ครับบางหันตัวหนึ่งแต่ว่า เห็นผมก็ลืมผมไม่ได้เปิดกล้องนะ ก็เลยถอยมาเปิดกล้องก่อนก็ว่ากะว่าสิยิงเลย กลับมารอบนี้บ่เห็นมันแล้วป้ามาเป็นยังครับ ไปกองสองเข้าปะ พอนะครับ กล่องที่สองเขา
ลองเอาเลยพี่
ไปนู่นนะไปนู่น
ไอ้เหี้ยเฮ้ย รองเท้าผม ติดว่ะ เออไอ้สัตว์
นู่นนะไปนู่นนะ อยู่ที่นั่นเลย เรียบร้อย
พี่ยิงยิงมันหน่อย
มันมันตายแล้วติดหัวแล้ว ปัดขึ้นมาเลย
อ๋อ พี่ดึงผมหน่อย เอาวันชุบ
เรียบร้อยครับ โอ้ ไหลลงมาน้ำน้ำ ตัวคว้างไหลลงมาน้ำน้ำเหรอ กองที่สอง ดูเรื่อง กองแรกกองสองมีหนูเบิดสุดกองเอา ไปไปไป กองสามครับ ปัก กองสามชิมิโตมาเนี่ยเขาเป็นรุ่นรุ่นพร้อมกันเลย ขอขึ้นลำก่อน กองที่สามไม่ใช่ปะ
อยู่ทางโน้นมั้งพี่
ลองคอไว้เหรอวะ นี่ก็ ไปเอาไปเบิ่ง ที่สามดีกว่าเดี๋ยวห้องประทันที่สามแบบพึ่งไปเอาปะ ถ่ายวิดีโอหน่อย ถ่ายวิดีโอมัน
นี่คือลูกหนูนะฮะ
นั่นเหรอ
ไอ้มี
มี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 แค่น่ะเอาเลย
ไอ้ล่วงวะ
เนี่ยได้เอาแบบไหนเอาเนี่ยนู้นนี่แหละ
โอ้พี่ท่านเอาก้อนเขาแล้ว แต่ว่ากระหั่งไม่เย่บันไดนะครับ กับพ่องาม น้ำหวาน สวยๆเลยนะพี่ อีกลังหนึ่งเป็นยังไงนะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีอะไรเลย
อีกลังหนึ่งยังไม่มีตัว
นี่คือน้ำหวานนะครับ
โอเค หมดละ
ขอถ่ายหน่อย
เต็มเต็มเลยนี่ มันจะโตกว่านี้อีกไหม หรือว่าสุดแล้ว
โอ้ ตัวก่อน
มันยังไม่สุดเพ่ มันจะโตกว่านี้
อืม ไปไปไปเก็บ หาเลาะหนูต่อครับ <laughs>
อ้าว
เอาตั้งเลยลูก
ตรงนั้น
อืม
นี่มานี่มา
คิดดู
ตรงนั้นน่ะ
เรียบร้อย
ใช่หนูเขากินเปล่า
ใช่ นี่แหละ ของจริงนี่นี่
ยิงตัวไหนไม่รู้เห็นตัวแป๊บเดียว
ใครบอกมันวิ่งตัดหน้า ไม่ได้เห็นอยู่ในกล่องเขาครับแล่นตัดหน้านี่แหละนะครับรุ่นมันอย่างแซ่บ
มีหน้าผากทะลุ
<laughs>
ทะลุออกไป
ผมเนี่ยเน้นยิงหัวครับ โต๊ะหันกับหัวเดี๋ยวเธอไปเบิ้งย่างสู้กิน ไป
เรื่องโมไว้ใจพี่
<laughs> เปิดเสียงแล้ว ผีพานเฮา ผีพานเฮาอยากลองใส่สูตรเปิดเสียงเรียกหนู <laughs> เปิด YouTube เปิดเสียงเรียกหนูลองเบิ่งลองเบิ่งมันได้ตัวหนึ่งนะบางอันเพราะว่ามันได้ผลนะตัวนี้ออกมาผมก็เอวผมใส่มือผมใส่ปากให้เอามันกลับออกมานะ เดี๋ยวพี่พานเลยว่าบ่อยากใส่มือท่าน เปิด YouTube เอาไปไปตามพี่สามมัน เบิ่ง สิได้ผลบ่เนาะ พี่พานเฮาหมานมื้อนี้ทั้งหมานหนูทั้งหมานผึ้ง สุดยอด หากินตามสายคลองนี่แหล้วเฮา ไป จ้ะ ไป โอ้ย ยี่หมอไป
ชอบไปให้ชอบไป เยี่ยว ปลายแขนนี่หน่อยไม่ต้องกลัวนี่ ชอบ
ครับมากองแรกไม่เห็นโตแล้วแต่มันกินเข่าไปเบิดแล้วครับ แต่พี่ลองเปิดเสียงให้พี่ท่านลองเปิดเสียงเรียกลองเบิ่งเนาะ แต่ว่าสองโตเฮานี่ก็พอแล้ว พอกับลูกแม่กับลูกนี่ใดบุ โอเคนะครับเนาะยังไงก็ขอบคุณทุกการรับชมการติดตามมากนะครับเนาะ บ๊ายบาย <laughs>